สวัสดีค่ะ มาพบกับ Home Buyers Talk และหญิง มาลิลีค่ะ EP นี้ EP ที่ 31 แล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะหยิบยกประเด็นที่มีเพื่อนๆ inbox สอบถามเข้ามานะคะ ใน Facebook Fanpage แล้วก็คอมเมนต์มาในช่อง YouTube Channel ของเราค่ะ ว่าอยากจะให้แนะนำคอนโดราคาล้านกว่าๆให้หน่อยค่ะ หลังจากที่หญิงไปทำการบ้านมานะคะ แล้วก็หาคอนโดราคาล้านกว่าๆมาฝากเนี่ย ก็ได้มาทั้งหมด 6 โครงการด้วยกันค่ะ เป็นโครงการแนะนำจากหญิงเองนะคะ และ 6 โครงการนี้นะไม่ใช่ราคาล้านกว่าๆเท่านั้น แต่เป็นราคาล้านกว่าๆทำเลใกล้กับรถไฟฟ้า ในระยะที่คุณสามารถเดินได้ น่าสนใจใช่ไหม เดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันกับเราค่ะ วันนี้มีมาฝากทั้งหมด 6 โครงการอย่างที่บอกไปค่ะ ซึ่งคอนโดราคาล้านกว่าๆนี่นะก็จะเหมาะกับกลุ่มคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานค่ะคุณผู้ชม เงินเดือน 2-3 หมื่นเนี่ยก็สามารถกู้เป็นเจ้าของได้ไม่ยากค่ะ ผ่อนต่อเดือนนะคะ เริ่มต้นที่ประมาณสักหมื่นนิดๆ หรือในช่วง 3 ปีแรกเนี่ยดอกเบี้ยถูกๆ ก็ผ่อนไม่ถึงหมื่นก็มีเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีโครงการไหนบ้างนะคะ เริ่มกันที่โครงการแรกค่ะลุมพินี วิลล์ จรัญ-ไฟฉายนะคะ อันนี้จะเป็นคอนโดมิเนียมโครงการใหม่จาก LPN ค่ะ ที่ตั้งของตัวโครงการเนี่ยจะอยู่ย่านฝั่งธนบุรีนะคะ บนถนนจรัญสนิทวงศ์ค่ะ ใกล้กับรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน สถานีจรัญ 13 เนี่ยเพียงแค่ประมาณ 700 เมตรค่ะเขาก็อยู่ติดถนนใหญ่นะคะ ซึ่งคุณสามารถเดินทางเชื่อมต่อถนนหลักได้หลากหลายเส้นทางที่สำคัญคือใช้รถสาธารณะได้สะดวกสบายด้วย ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์นะคะ รถแท็กซี่ รถสองแถวนะคะ ผ่านหน้าโครงการค่ะ โครงการที่นี่นะคะจะพัฒนาบนแปลงที่ดินรวมประมาณ 7 ไร่ค่ะ เป็นคอนโดมิเนียม high-rise นะคะ สูงอยู่ที่ 22 ชั้นค่ะ มีห้องพักอาศัยทั้งหมด 526 ยูนิตค่ะ และมีที่จอดรถให้ 195 คันค่ะ ตัวอาคารเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นแบบนี้คุณผู้ชม ชั้น G นะคะจะเป็นพื้นที่ห้องอเนกประสงค์ ห้อง housework นะคะ ลานพักผ่อน สนามเด็กเล่น ที่จอดรถจักรยานยนต์และที่จอดรถยนต์ค่ะ ชั้น 2 ถึงชั้น 4 เนี่ยจะเป็นที่จอดรถยนต์ทั้งหมดนะคะ ชั้น 5 เป็นลานพักผ่อนแล้วก็จะมีห้องพักอาศัยค่ะ ส่วนชั้น 6 ไปจนถึงชั้น 21 ค่ะ จะเป็นห้องพักอาศัยทั้งหมด ส่วนชั้น 22 นะคะ ชั้นสูงที่สุดในโครงการเนี่ยเขาเป็น Facility นะคะ มีอะไรบ้างก็จะมี Fitness Zone นะคะ ลาน Fit and Firm แล้วก็มีลานพักผ่อนแล้วก็พื้นที่สีเขียวค่ะ ซึ่งจุดเด่นก็คือเขายกพื้นที่ Facility ไปไว้ชั้น High Zone เนี่ย ลูกบ้านทุกคนสามารถไป take view นะคะ มุมสูงได้แบบเต็มๆเลยนะคะ โครงการที่นี่นะคะออกแบบในคอนเซปต์ Balance is more for Smart Life ความพอดีที่มากกว่าวิถีของคนฉลาดเลือก พอดีทั้งเรื่อง location นะคะ ให้คุณได้ใช้ชีวิตสะดวกสบายค่ะ ฟังก์ชันการใช้งาน Facility ที่รองรับการอยู่อาศัยของคนรุ่นใหม่นะคะ ห้องของที่นี่ค่ะมีให้คุณเลือก 2 รูปแบบด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแบบสตูดิโอและ One Bedroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 25 ตารางเมตร ไปจนถึง 34.50 ตารางเมตรค่ะ และห้องที่โครงการเขาให้เนี่ยก็จะเป็นห้องเปล่านะคะ ไม่ได้รวมการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ จะมีเคาน์เตอร์ครัวที่ตกแต่งมาให้ครบเซตพร้อมใช้งานนะคะ พร้อม built-in ชั้นเก็บของต่างๆค่ะ รวมถึงสุขภัณฑ์ในห้องน้ำอันนี้ก็ให้มาครบเช่นเดียวกันค่ะสำหรับพื้นที่ภายในห้องนะคะ เพดานจะสูงอยู่ที่ 2.45 เมตรนะคะ แล้วก็พื้นจะเป็นลามิเนตทั้งหมดในโซนพักอาศัยค่ะ ส่วนผนังทางด้านนอกเนี่ยจุดเด่นก็คือเขาออกแบบให้มีกระจกบานใหญ่ แล้วก็มีช่องแสงค่อนข้างเยอะเลยแหละทำให้ห้องเนี่ยอยู่สบายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็take view ข้างนอกได้กว้างมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ลุมพินี วิลล์ จรัญ-ไฟฉายนะคะ ตอนนี้โครงการเปิด presale อยู่ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,640,000 บาทนะคะ และโครงการก็จะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณปี 2566 ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งคอนโดทำเลใกล้กับรถไฟฟ้า แต่ว่าเป็นคอนโดพร้อมอยู่นะคะ Deco Arte Condo ค่ะ ที่ตั้งของตัวโครงการนะคะ จะอยู่ในซอยสุขุมวิท 70/5 ค่ะ อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า BTS สถานีแบริ่งเนี่ยประมาณ 280 เมตร และโครงการเขาก็จะมีรถ shuttle เนี่ยรับส่งไปที่สถานีรถไฟฟ้าด้วยนะคะ เป็นคอนโดพร้อมอยู่เหมาะมากใครที่กำลังมองหาคอนโดพร้อมอยู่แบบหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าเข้าไปอยู่ได้เลยนะคะ เพราะว่าห้องของที่เนี่ยเขาให้แบบ fully furnished ตกแต่งพร้อมเฟอร์นิเจอร์ให้ครบเลยนะคะ ที่นี่จะเป็นคอนโดมิเนียม low rise ค่ะ สูง 5 ชั้น มีทั้งหมด 4 อาคารด้วยกันค่ะ และมีห้องพักอาศัย 162 ยูนิตค่ะ มีที่จอดรถให้ 30%นะคะ และแต่อาคารเนี่ยเขาจะมี waiting area มีล็อบบี้ แล้วก็มีฟิตเนสที่บริเวณชั้น 1 แยกส่วนนะคะ ให้คุณได้ใช้งานแบบเป็นส่วนตัวกันเลยค่ะ ส่วนห้องพักอาศัยนะคะ ที่นี่จะมีให้เลือก 3 รูปแบบด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแบบ one bedroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอย 24.24 ตารางเมตรค่ะ แบบ one bedroom plus นะคะ พื้นที่ใช้สอย 30.18 ตารางเมตรค่ะ และแบบ two bedroom นะคะ พื้นที่ใช้สอย 38.04 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นของ Deco Arte Condo นะคะ นั่นก็คือ 1,640,000 บาทค่ะ และที่สำคัญคืออย่างที่บอกไปคือเป็นคอนโดพร้อมอยู่แล้วก็ห้องแบบ fully furnished นะคะ ใครที่สนใจคอนโดใกล้กับรถไฟฟ้าในระยะทางที่เดินได้โซนแบริ่งนะคะ ก็เข้าไปดูโครงการกันได้ค่ะ โครงการที่ 3 นะคะ อยู่ใกล้ ๆ กันค่ะ Brixton Pet and Play สุขุมวิท 107 คอนโดมิเนียมโครงการใหม่จากบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งตัวโครงการเนี่ยจะอยู่ในซอยแบริ่งหรือว่าซอยสุขุมวิท 107 ค่ะ ในซอยแบริ่งซอย 4 นะคะ ห่างจากรถไฟฟ้า BTS สถานีแบริ่งเนี่ยประมาณ 600 เมตรค่ะคุณผู้ชม ก็ในระยะทางที่คุณสามารถเดินได้นะคะ จุดเด่นของโครงการคือสามารถเลี้ยงสัตว์ได้เหมาะมากใครที่แบบมีน้องหมาน้องแมวแล้วอยากจะได้คอนโดนะคะ โครงการนี้น่าสนใจค่ะ ที่นี่นะคะก็จะพัฒนาบนแปลงที่ดินรวมประมาณ 2 ไร่กว่าๆค่ะ เป็นคอนโดมิเนียม low rise สูง 7 ชั้น มีทั้งหมด 3 อาคารค่ะ มีห้องพักอาศัย 237 ยูนิตค่ะ และมีที่จอดรถให้ 35 คันต่ออาคารค่ะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมี Facility มีส่วนกลางให้ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ Co-working Space นะคะ ฟิตเนส พื้นที่สำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนรักสัตว์มากนะคะ เพราะว่าเขามี Pet Service Solution ค่ะ บริการเลี้ยงสัตว์ครบวงจร และสวนดาดฟ้ากลางแจ้งด้วยนะคะสำหรับห้องพักค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นแบบ one bedroom ทั้งหมดนะคะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 26.72 ตารางเมตร ไปจนถึง 30.12 ตารางเมตรค่ะ Brixton Pet and Play สุขุมวิท 107 นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,890,000 บาทค่ะ โครงการจะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณปลายปี 2564 นี้ค่ะ โครงการถัดไปนะคะ เป็นคอนโดมิเนียมโครงการใหม่จากบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทค่ะ พลัมคอนโดสุขุมวิท 62 นะคะ ที่ตั้งของตัวโครงการเนี่ยก็จะอยู่ในซอยสุขุมวิท 62 ค่ะ ห่างจากรถไฟฟ้า BTS สถานีบางจากเนี่ยประมาณสัก 600 เมตร เช่นเดียวกันค่ะ ระยะทางก็เดินได้นะคะ ที่นี่จะเป็นคอนโดมิเนียม low rise นะคะ สูง 8 ชั้น มี 1 อาคาร และมีห้องพักอาศัยทั้งหมด 222 ยูนิตค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนรุ่นใหม่รองรับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Creative Garden Double Volume Lobby นะคะ Social Lobby Co-working Area Fitness Garden View Sauna Panoramic Swimming Pool Rooftop Garden แล้วก็มี Private Life Room นะคะ ส่วนห้องพักอาศัยค่ะ มีให้เลือก 3 รูปแบบด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแบบสตูดิโอค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ 23.75 ตารางเมตร ไปจนถึง 24.5 ตารางเมตรค่ะ แบบ one bedroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอย 28.5 ตารางเมตร ไปจนถึง 32.5 ตารางเมตรนะคะ และแบบ one bedroom plus ค่ะ พื้นที่ใช้สอย 34.75 ตารางเมตร ไปจนถึง 35 ตารางเมตรค่ะ พลัมคอนโดสุขุมวิท 62 นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,890,000 บาทค่ะ อีก 2 โครงการที่นำมาฝากกันวันนี้นะคะ เป็นคอนโดมิเนียมโครงการใหม่นะคะ บนทำเลถนนรามคำแหงค่ะ ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีส้มนะคะ ศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรี ที่ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่จะแล้วเสร็จประมาณปี 2567 ค่ะ มีโครงการไหนบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มกันที่โครงการแรกนะคะ The Livin Ramkhamhaeng ค่ะ คอนโดมิเนียม high-rise ติดถนนใหญ่ใกล้รถไฟฟ้า 2 สายนะคะ นั่นก็คือใกล้รถไฟฟ้า Interchange นะคะ สถานีลำสาลี ซึ่งตรงนั้นจะเป็น Interchange ของรถไฟฟ้าสายสีส้มและสายสีเหลืองค่ะ ตัวโครงการเนี่ยจะเป็นคอนโดมิเนียม high-rise ค่ะ สูง 42 ชั้น มีห้องพักอาศัยทั้งหมด 1,938 ยูนิต และด้านล่างเนี่ยจะมีร้านค้าให้อีก 3 ยูนิตนะคะ มีที่จอดรถให้ 795 คันนะคะ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 41% ค่ะ Facility ของที่นี่นะคะก็จุดเด่นคือเขาจะยกไปไว้ที่บริเวณชั้น High Zone หรือว่าชั้น 42 ค่ะ มี Co-working Space ห้องเกม ห้องประชุม ห้องดูหนัง แล้วก็มีชั้นดาดฟ้าที่มีสวนนะคะ แล้วก็มี Jogging Track ให้คุณได้เดินออกกำลังกายพร้อมๆไปกับการ Take View ค่ะ ส่วนสระว่ายน้ำโครงการจัดไว้ที่บริเวณชั้น 7 นะคะสำหรับรูปแบบห้องพักอาศัยค่ะ ที่นี่จะมีให้เลือกตั้งแต่แบบสตูดิโอไปจนถึงแบบ 2 bedroom นะคะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 22 ตารางเมตร ไปจนถึงประมาณ 60 ตารางเมตรค่ะ The Livin Ramkhamhaeng นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,690,000 บาทค่ะ ตัวโครงการจะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณปี 2567 นะคะ ก็พอๆกับที่รถไฟฟ้าสายสีส้มก่อสร้างแล้วเสร็จพอดีเลยค่ะ ได้ใช้บริการแล้วก็ได้เข้าอยู่พร้อมๆกันเลยนะคะ ส่วนรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ เส้นทางลาดพร้าวสำโรงที่จะมาสถานีลำสาลีเหมือนกันเนี่ยก็จะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณปี 2565 ค่ะ เอาละค่ะมาถึงโครงการสุดท้ายนะคะ The Muve ราม 22 คอนโดมิเนียมโครงการใหม่จากบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนค่ะ ตัวโครงการเนี่ยจะอยู่ในซอยรามคำแหง 22 นะคะ ซึ่งโครงการเนี่ยห่างจากรถไฟฟ้านะคะ สายสีส้มสถานีรามคำแหง 12 เนี่ยประมาณ 500 เมตรค่ะ และตรงสถานีรามคำแหง 12 เนี่ยก็อยู่ติดกับเดอะมอลล์รามคำแหงใหม่ที่กำลังก่อสร้างนะคะ เรียกว่าเป็นทำเลที่น่าสนใจแล้วก็เดินทางสะดวกแล้วก็ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตเลยแหละ ที่นี่นะคะก็จะเป็นคอนโดมิเนียม low rise ค่ะ สูง 8 ชั้นค่ะ มี 1 อาคารนะคะ มีห้องพักอาศัยทั้งหมด 254 ยูนิต มี Facility นะคะที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่หลายอย่างเลยนะคะ ส่วนรูปแบบห้องพักอาศัยค่ะ ที่นี่ก็จะมีให้คุณเลือกแบบเดียวนะคะ นั่นก็คือแบบ one bedroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 21.5 ตารางเมตร ไปจนถึง 24.75 ตารางเมตรค่ะ และห้องที่โครงการให้เนี่ยก็จะเป็นห้องแบบ fully furnished นะคะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ ถ้าโครงการแล้วเสร็จก็หิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าเข้าไปอยู่ได้เลยค่ะ ไม่ต้องมาตกแต่งเองให้เสียเวลานะคะ The Muve ราม 22 ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,590,000 บาทค่ะ และโครงการเขาก็จะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณปี 2566 ค่ะ ใครที่สนใจก็ไปจองกันได้นะคะ ตอนนี้เป็นช่วงรอบ presale อยู่ค่ะ ราคาพิเศษนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะ ครบแล้วนะคะกับ 6 คอนโดมิเนียม ราคาเริ่มต้นล้านกว่าๆไม่เกิน 2 ล้านนะคะ ที่หญิงนำมาฝากกันวันนี้ ที่สำคัญเลยอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าในระยะทางที่คุณสามารถเดินทางได้สะดวกสบายนะคะ มีทั้งติดถนนใหญ่หรือว่าจะเข้าซอยก็ได้ มีทั้ง low rise แล้วก็ high rise ชอบโครงการไหนหรือว่าชอบทำเลไหนก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมโครงการติดต่อสอบถามไปที่โครงการได้เลยนะคะอ่ะจบแล้วสำหรับ Home Buyers Talk ของเรา EP นี้นะคะ อาจจะยาวสักหน่อยเพราะว่านำมาฝากกันหลายโครงการเลยทีเดียวค่ะ น่าจะพอเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆที่กำลังมองหาคอนโดราคาล้านกว่าๆได้นะคะ ลองพิจารณาดูแล้วกันค่ะว่าชื่นชอบโครงการไหนค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Home Buyers ของเราไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าอยากจะให้มาพูดเรื่องอะไร หรืออยากจะให้มาแนะนำบ้านคอนโดราคาประมาณไหนทำเลไหนก็พิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย